ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา จีนซึ่งเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก และแอฟริกาซึ่งเป็นทวีปที่มีประเทศกำลังพัฒนามากที่สุดในโลก มีความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและแอฟริกามีรากที่หยั่งแน่นลึกซึ้ง จากการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ตั้งแต่การต่อสู้เพื่อปลดปล่อยแอฟริกา จนนำมาสู่ความร่วมมือในหลายด้าน ทั้งด้านการค้า การลงทุน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การศึกษาและการดูแลสุขภาพ ที่ผ่านมา บริษัทจีนช่วยประเทศในแอฟริกา สร้างและปรับปรุงทางรถไฟ คิดเป็นระยะทางกว่าหมื่นกิโลเมตร ทางหลวงกว่าแสนกิโลเมตร สะพานกว่าพันแห่ง ท่าเรือกว่าร้อยแห่ง และสายส่งและจำหน่ายไฟฟ้ากว่า หกหมื่นหกพัน กิโลเมตร โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดแดงที่เชื่อมต่อทั้งทวีปแอฟริกา นอกจากนี้จีนยังร่วมกับแอฟริกาขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านการลงทุนในด้านพลังงานไฟฟ้า ลม แสงอาทิตย์ รวมถึงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีทางการเกษตร และความมั่นคงทางอาหาร ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา จีนจัดตั้งศูนย์สาธิตเทคโนโลยีการเกษตร ยี่สิบสี่ แห่งในแอฟริกา เผยแพร่เทคโนโลยีการเกษตรขั้นสูงมากกว่า สามร้อย รายการ ซึ่งเพิ่มผลผลิตในท้องถิ่นได้ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในแอฟริกามากกว่า หนึ่ง ล้านคน ผู้อำนวยการฝ่ายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สภาส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่า จีนและแอฟริกามีความร่วมมือที่แนบแน่น ทำให้ห่วงโซ่อุตสาหกรรมของจีนและแอฟริกาเสริมซึ่งกันและกันอย่างแข็งแกร่ง